เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ กับอ่า อ่า อ่างาไม้เลี้ยวเบี้ย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคหวัดดีพวกมึงด้วยนะครับ กลับมาหาจ่ายเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ มาอยู่เกมนางกำนัน พี จี อีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหในกลุ่มกำลังคึกคักเลยนะช่วงนี้แจกจริงๆนะครับเพื่อนๆ เออนางกำนันนะครับ แตกแม่งเกือบทุกคนเลยนะเออกลับมาจ่ายอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก็ผมเปิดดูในกลุ่มนะครับเพื่อนๆไม่รู้เกมอะไรเออปกติไม่ค่อยอยากกลับมา พี จี เท่าไหร่นะครับก็เห็นเพื่อนๆแตกนางกำนันหรือว่าคาวบอยนะครับ พี จี แตกกันเยอะมากๆหลายท่านเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองมาหวดดูหน่อยนะเออแต่ทุนเราก็หนาอยู่นะครับทุน เก้าพัน กว่าจะเล่นหยาบๆหน่อยก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์กันเหมือนที่กูตามมาเล่นนะครับเพื่อนๆในกลุ่ม Lucky Time ถ้าเราไม่มีกลุ่มนี่มึงไม่รู้นะเกมไหนมาไม่มาเกมไหนแตกไม่แตกนะครับเพื่อนถ้าเรามีกลุ่มถือว่าได้เปรียบมากๆเลยนะครับแต่หลักๆจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกคนละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยทีเดียวแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับกูปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วมาทุนหนาเกือบ หนึ่งหมื่น เลย เออ bet ห้าสิบก่อนนะครับเริ่มต้น bet ห้าสิบไปเลยช่วงนี้นางกำนันแจกนะครับโอ้โหแจกกันเยอะมากเลย ถึงนี้กูอยากมาลองไงว่าอุ้ยลุ้นฟรีแล้ว ว่า bet สูงจะโอ้โหนิดเดียวมึงเห็นไหม จะลงอยู่แล้ว วัดโธ อยากรู้ไง bet สูงไม่น่าจ่ายไหมเออเพราะว่า bet ต่ำๆเนี้ย ที่เขาแตกก็คือ bet เจ็ดนะครับ bet สิบประมาณนั้นเอออันนั้นก็คือจ่าย bet ต่ำๆแต่ยอง bet สูงวัดดูหน่อย จะจ่ายไหม คือ ได้ยินเสียงเพลงนึกถึงเจ็ดสิงแดนเสือนะครับเพื่อน หนังในดวงใจกูเลยโอ้โหโคตรชอบเลย bet ห้าสิบ อืม ได้ไหมอ้าวหมวก ร้อยห้าสิบเกมนี้โอ้โหไหลสักหกสิบสี่นะครับเพื่อนแตกหนักเลย ขอให้มั่นใจนะครับเพื่อนยิ่งเข้าฟรีเนี่ยโอ้โหมึง มึงหวังให้เลยนะครับแตกหนักแน่เกมนี้เท่าไหร่ combo โอ้ยนิ่งแล้วเดี๋ยวลองไป bet ร้อยดีกว่านะครับเพื่อน เคาะธรรมดาก่อน มา bet ร้อยดู ดัน bet หน่อย bet ห้าสิบเริ่มนิ่งแล้ว นี่ เรา Q มาสองร้อยสามสิบ สี่ อู้ วาย สองไม่มา ปกติเกมนี้เลยนะ วาย ผูไม่ค่อยจ่าย combo ไม่ค่อยไหล ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร <laughs> อืมเรา เล่นหยาบๆแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวปั่นก่อน ปั่นจนกว่ารู้สึกว่าเกมแม่งยากแข่งจริงๆเดี๋ยวค่อยซื้อ เออ bet ร้อยดูดีนะ ตอนนี้ อุ้ย เกือบได้ฟรี bet ร้อยดูดีกว่า bet ห้าสิบนะ จ่ายโอเคเลย วายคาร์บอยหกร้อยอู้ตัวแพง โอ้โห ฟรีเกมเฉียดแล้วนะครับสองรอบ เจ อืม ตัวอักษร วาย สาม ปัดโถเอ้ยกวนส้นตีน วาย สาม เอาลุ้นฟรี โอ้โหสามช่อง จะมาไหม เอ้า โอ้ย บทจะมาก็มาง่ายๆเลย ฟรีเกม bet ร้อย เอาละพวกมึง ขอไหลสักหกสิบสี่ขึ้นนะ เละนะครับ ไส้แตกแน่นอน เกมนี้ ดอกแรกก็ว่าวซะเลย ดอกสองว่าวอีกปัดโถเอ้ย เอา หมวก หมวกลูก หมวก ช่องแรก โอ้โห ไม่ตก ยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่หกหมุน โอ้โห ว่าวอีกแล้ว ว่าวบ่อยวะ เอ้ย ให้เกียรติ bet ร้อยหน่อยนะ เฮ้ย เอะหมวก โอ้โห ขาดเอช่องสามกับหมวก จะได้หกสิบสี่อยู่แล้ว อุ้ย ในฟรี ต้องทนแล้วแหละ โอ้โห เอาลุ้นต่อ จะได้ไหม โอ้ ตัวนี้ยังเบาอยู่ โอ้โห สองหมุน หมุนสุดท้าย โอ้โห ไอสัตว์ จ่ายยังกับ bet สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ โอ้โห ถ้าซื้อเท่าไหร่วะ เจ็ดพันห้า โอ้โห ถ้าซื้อนี่แม่งระลีระนาดเลยนะ เละไม่เป็นท่าเลยนะครับพวกมึง มา นะครับ เหมือนเดิม ปั่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราทดสอบแล้วนะครับ เกมนี้อยู่ที่การขยับ bet นะพวกมึง หา bet สักสาม bet เอออย่าเล่น bet เดียวยาวๆนะ สำคัญมากเกมนี้ เห็นไหม รอบนอก bet ร้อยดูดีกว่า bet ห้าสิบเยอะนะครับ ส่วนฟรีเกมนี่ก็ต้องลุ้นเอาเองนะ คือบอกไม่ถูกนะครับเพื่อนฟรีเกม วาย สอง อืม แปดสิบ มาปรับเทอร์โบดู โอ้ย ห้าร้อย โอ้โห ขาดหมวกอีกแล้ว Q Q K เกมเริ่มเงียบอีกแล้ว ดีไม่ซื้อนะซื้อ bet ร้อยนี่เรียบร้อย โอ้เกมเงียบนะครับพวกมึง ว่ากูจะซื้อดีวะ มาดูลายก่อน พันสองดอกเมื่อกี้สวยอยู่สองพันสี่ เออได้อยู่หมื่นสามตอนนี้เห็นไหมกำไรเด้งอยู่นะ เออ กำไรสองสามพันอยู่ตอนเนี้ย เค หกร้อยแปดเคคูณสี่สี่ร้อยแปดวายสอง หกสิบสี่ไม่ถึงสามพันห้าหมื่นห้าแล้วแป๊บเดียว ตัวนี้อยู่ที่ bet สองร้อยนะครับพวกมึงโอ้ลดหน่อย ลดหน่อยดีกว่าเออหายไปกับตาเลยครับลดหวบๆเลย ไม่จ่ายก็จูน bet นะครับเริ่มจ่ายก็ปรับมาใหม่ เดี๋ยวไม่กูว่ากูต้องซื้อแล้วแหละนะครับเพื่อน bet ไปเรื่อยอย่างนี้กูว่าน่าจะหมดนะ เออ ลงยากมาก free game ไอ้พวกที่ว่าต้องซื้อนะครับเพื่อน ต้องทำความเข้าใจเกมก่อน ผม bet ห้าสิบเน่ายิบหายเลยวันนี้ มา bet ร้อย โอ้น่าจะซื้อแหละ คิวกับเหล้าวาย โอ้ยยวบเมื่อกี้หมื่นห้าอยู่เลย มา ไปเจ็ดพันห้า ลุยกันนะครับเพื่อนถ้าเรา bet ไปเรื่องนี้โอกาสที่ไม่ให้โดนเด็กมีสูงมาก มารอบสองนะครับเพื่อน รอบแรกก็ฟรี bet ร้อยรอบสองก็กด bet ร้อยนะครับ หา bet ที่มั่นใจที่สุดแล้วค่อยซื้อ โอเค หมวกขอสักหกสิบสี่นี่ ขอหกสิบสี่สามสองสวยหกพันเจ็ด โอ้โห โอ้โหคืนทุนมาเลยเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเลยแปดหมุนกูไหว้ละขอร้องอย่าว่าวอย่างเดียวนะครับเพื่อนโอ้โหคืนทุนมาแล้ว เอาว่าวโอ้โหสองครั้ง โอ้โหว่าวสาม โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย โอ้โหไม่จ่ายเลย สองหมุน โอ้โหโคตรน่าเกลียดหมุนสุดท้าย เอ้า จะมาไหมโอ้โหแต่ว่ายากในฟรีมาไหม โอ้โหไม่มาเอาลุ้นอีกสามสอง โอ้โหมาเฮ้ยขนาดนี้แล้วมาไหมโอ้โหในฟรี bet ร้อยหมุนสุดท้าย อูรับไปก่อนรอบนอกสามพันตอนนี้หมื่นสองแล้วพวกมึงซื้อเจ็ดพันห้า มา บันเทิงแน่ๆนะครับในฟรี แม่งกลัวอย่างเดียวคือว่าวเลยแหละเอาวายมาเฉสิบหก โอ้โหขาดอีกแล้วรอบนอกก็ขาดอีว่ะ แปดหมุนโอ้โหลายสวยมาก เล่า อื้อหือมันต้อง มันต้องสี่ห้าหมื่นแล้ว แบบเนี้ย คาวบอยโอ้โหคาวบอยไม่ตก เรา โอ้โห เบาตอนนี้ยังเบาอยู่นะเพื่อนสี่ร้อยแปด มาตัวแบบนี้สองสามตัว โอ้ย เบาจัดในฟรี วายหนึ่ง โอ้แรงสุดดอกแรกนะสองหมุน เรา วายไม่ตกเลยเห็นไหม สุดท้ายโอ้โห แม่งเอ้ยขัดใจไม่เป็นไรนะครับเพื่อนหมื่นหกสองร้อยสี่สิบโอ้โห ได้ในฟรีก็โอเคนะครับเพื่อนแต่ว่าจ่ายดีสุดคือดอกแรกนะ ดอกนั้นเก้าพันสี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับเพื่อนอ่ะก็สาเหตุที่มาเล่นนะครับเพื่อนก็นี้ตามในกลุ่มลัคกี้เลยนะครับเพื่อน เออเห็นเพื่อนเพื่อนแต่เขาลองมามั่งนะ แต่คืออยากมาเล่นแบบเบ็ดสูงๆนะครับเพราะเราเอาทุนมาสูงนะครับเพื่อนก็ช่วงนี้แจกนะครับคาวบอย นางกำนันพีจีแจกดีมากๆในช่วงนี้นะครับน้ำขึ้นอย่ารีบตักนะครับโกยได้โกยนะครับเพื่อนเออ ถ้าใครสนใจในเรื่องกลุ่ม Lucky Time นะครับก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับมีกลุ่มดีกว่าไม่มีนะมึงไม่รู้หรอกเกมไหนมาไม่มานะครับเหมือนผมเนี่ยไม่บวกมาแล้วหมื่นกว่านะครับเพื่อนเบาโอ้ไม่ใช่เบาแล้วสบายตัวแล้วนะครับเพื่อนอ่ะวันนี้ทุนสูงก็จริงนะครับวันนี้ถือว่ามันลองไปสูงนะครับเพื่อนเดี๋ยวรอบหน้าหวดให้หนักกว่านี้นะครับเพื่อนเออก็วันนี้ฟรีหนึ่งรอบนะครับซื้อหนึ่งรอบถือว่าโอเคเลยอ่ะก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ